สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ชวนสรงน้ำหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลค่ะ
สีหวานแหววนั่นคุณอาชวันครับกงกนัน
เมื่อวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผู้
ที่วัดห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอาชวัน กงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ประธานฝ่ายฆราวาส พระพิสารสิทธิคุณ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบวงสรวงและกดปุ่มสรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ พระนามาภิไธยย่อสก เนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอุดมสุขนิ่มเซียนนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมสรงน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างต่อเนื่องท่ามกลางอากาศแจ่มใส โดยทางวัดจะเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ พร้อมกันนี้ทางวัดขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวกราบไหว้สักการะพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ ประดิษฐานด้านหลังหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ซึ่งสร้างขึ้นไว้เป็นพุทธบูชา มีหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดหนึ่งเก้า เมตร ความสูง ยี่สิบเก้า เมตร และปิดทองพระพุทธพี่น้องห้าพระองค์ที่ประดิษฐานรอบองค์พระพุทธโสธร พร้อมขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ ที่บริเวณศาลาด้านข้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีมุมกาแฟและศาลาริมน้ำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนให้อาหารปลาหลากหลายชนิดนับหมื่นตัวในลำน้ำห้วยมงคล ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริแห่งแรกของประเทศไทย
ตาสัญลักษณ์พระนามาภิไธยยอดสกสิริกิติ์สมเด็จ
พ่อปู่พญาเพชรคีรีแลนด์มาร์คใหม่ของเพชรบุรีค่ะ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดถ้ำแจง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระมหาดอกเตอร์วิชัยเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดถ้ำแจง ได้จัดสร้างพ่อปู่พญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช แห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรี และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสูงราว สามสิบเอ็ด เมตร ลำตัวเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง สอง เมตร ความยาวลำดับรูปยันอุณาโลม มีช่องลอดเก้าช่องยาวรวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร มีลักษณะสีนิลปานหรือสีเขียวปีกแมลงทับมีมิติ เพราะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนในรูปแบบโครงสร้างลวดลายที่ละเอียดอ่อนงดงาม การลงสีสันให้ออกมาสวยงามและอลังการ โดยมีนายประภัสมานิสา อาจารย์ปื๊ดปูนปั้น เป็นคนออกแบบและปั้นพญานาคองค์นี้ขึ้นมา ใช้เวลาสร้างนานกว่า สอง ปีบนเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่เศษ โดยทางวัดได้เปิดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบุรี ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อ โดยนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางมาเยี่ยมชมความงดงามอลังการ และกราบไหว้ขอพรพ่อปู่พญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันอย่างคึกคัก บ้างก็สมหวังด้านการเรียน บ้างก็ถูกหวยจนมีคนนำสิ่งของมาถวายที่วัดไปแล้วหลายราย พ่อปู่พญาเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานปั้นและลงสีเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือตกแต่งบางจุดฐานอีกเพียงเล็กน้อย และเตรียมทำพิธีบวงสรวงใหญ่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ งานคืนสู่เหย้า หนึ่งร้อย ปีศิษย์ดีศรีบ้านหัวหินค่ะ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดงานคืนสู่เหย้า หนึ่งร้อย ปีศิษย์ดีศรีบ้านหัวหิน โรงเรียนเทศบาล มีนางวาสนาศรีกาญจนาประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน กล่าวรายงานถึงความเป็นมาจากเป็นโรงเรียนวัดอัมพารามมาเป็นโรงเรียนเทศบาล และเป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินครบ หนึ่งร้อย ปี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดอกเตอร์บุญทวีบุญให้ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูให้การต้อนรับ ซึ่งการจัดงานครบ หนึ่งร้อย ปีคืนสู่เหย้า หนึ่งร้อย ปีศิษย์ดีศรีบ้านหัวหิน ทางคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและครูและศิษย์เก่า ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นโดยมีนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า คหบดีพี่น้องชาวหัวหิน ได้ร่วมให้การสนับสนุนมอบเงินให้ทางโรงเรียนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน ได้จัดทำโครงการร่วมรักสามัคคีการศึกษา นำเอาเสื้อยืดน้องเอ็นดูข้างเวชสัญลักษณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำหน่ายขายให้กับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และพี่น้องชาวหัวหิน ได้เงินสมทบสนับสนุนมอบให้อีก สี่หมื่นห้าร้อย บาท สำหรับในงานนี้ก็ยังมีคณะครูศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบันจากโรงเรียนเทศบาลเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน เดิมชื่อโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยพระครูวิริยาธิกาลีหรือหลวงพ่อนาควัดหัวหิน จากโรงเรียนเล็กๆ มีพระภิกษุเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ โดยใช้ศาลาวัดเป็นที่เรียน จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับชาวชุมชนหัวหิน บริจาคสมทบสร้างอาคารเรียนถาวรขึ้น และตั้งชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลหัวหินหนึ่งประชาธิปถัมภ์สังกัดเทศบาล และได้รับการโอนเป็นสังกัดเทศบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ยกระดับคุณภาพจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบโรงเรียนสาธิต และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินจวบจนปัจจุบันนี้
ได้
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ